นักเรียนทุกคนอีก2 อาทิตย์จะสอบแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันล่ะ ไม่อ่านหนังสือทำข้อสอบไม่ได้ครูไม่รู้ด้วยนะ เทอมนี้ครูเป็นคนออกข้อสอบ จะบอกว่าข้อสอบยากมาก ถ้าใครไม่อ่านหนังสือไม่มีทางสอบได้แน่นอน งั้นครูขอจบการสอนชั่วโมงนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชั่วโมงหน้าเจอกันค่ะ จะทำยังไงดีเนี่ย อยากสอบได้แต่ไม่อยากอ่านหนังสือ นั่นดิฉันก็เหมือนกัน การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานจิตใจมากเลย ถ้ามีวิธีที่ทำให้พวกเราไม่ต้องอ่านหนังสือก็ดีนะ นี่พวกเธอกำลังกังวลเรื่องสอบอยู่ใช่ไหม ฉันมีวิธีดีๆมานำเสนอ แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเธอด้วย วิธีอะไรรีบบอกมาเร็ว จับตัวครูไปขังแล้วบังคับให้ครูบอกข้อสอบยังไงล่ะ แค่เนี้ยพวกเราก็สอบผ่านโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้ว จะดีเหรอ นั่นครูพวกเรานะ ถ้าพวกเธอไม่ทำอาจสอบตกได้นะ หรือว่าพวกเธออยากอ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำล่ะ ถ้าพวกเธอไม่สนใจฉันก็จะไม่เซาซี งั้นฉันไปหาคนอื่นมาช่วยก็ได้ เอาไงดีอะแล้วนายว่าไง ฉันว่าก็น่าสนใจนะ พวกเราจะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือไง จะได้เอาเวลาไปเล่นเกม ฉันก็แล้วแต่พวกเธอจะตัดสินใจนะ มีคนอยากร่วมมือกับฉันเยอะแยะ ว่าไงอย่าคิดนานสิ ฉันไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ ตกลง งั้นพวกเราจะร่วมมือกับเธอ ดีมาก พวกเธอตัดสินใจถูกแล้ว ได้ผู้ชายตั้งสองคนมาร่วมด้วยช่วยกัน ฉันว่าทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดีแน่ๆ ครูค่ะครู เป็นอะไรมิวกี้ร้องไห้ทำไมเนี่ย ที่ผ่านมาหนูโดนเพื่อนผู้ชายสองคนรังแกมาตลอดเลยค่ะครู แล้ววันนี้เขาก็จะรังแกหนูอีก ตายจริง มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ ครูต้องช่วยหนูนะคะ หนูไหว้ล่ะ หนูไม่มีที่พึ่งจริงๆ ไม่ต้องกลัวนะมิวกี้ ครูจะช่วยเธอเอง ค่ะครู วันนี้พวกเขาสองคนนัดหนูไปที่บ้านร้างใกล้โรงเรียน หนูไม่อยากไปเลยค่ะครู แต่ถ้าหนูไม่ไป มันจะปล่อยคลิปหนู ครูต้องไปช่วยหนูนะคะ แต่ว่าครูอย่าบอกเรื่องนี้กับใครได้ไหม หนูอายค่ะ ไหนจ๊ะมิวกี้นักเรียนชายที่เธอว่าอยู่ไหนเนี่ย นี่แน่ ฮะ ฟื้นแล้วเหรอคะครู นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอล่ามโซ่ครูทำไม สวัสดีฮะครู นี่ใช่ไหมนักเรียนชายที่เธอบอกว่าเขารังแกเธอ ปล่อยครูไปสิครูจะได้ช่วยเธอไง ครูไม่ต้องช่วยอะไรหนูแล้วล่ะค่ะ ทั้งหมดเป็นแค่เรื่องโกหก ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ครูงงไปหมดแล้ว พวกเราจับครูมาเพื่อจะให้ครูบอกข้อสอบกับพวกเราไงล่ะฮะทำไมพวกเธอถึงทำแบบนี้ ก็พวกเราอยากสอบผ่านโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ไงล่ะฮะครู ทางที่ดีครูรีบบอกแนวข้อสอบพวกหนูดีกว่าค่ะ ครูไม่บอก ถ้าครูไม่บอกพวกหนูจะขังครูไว้แบบนี้ให้ตายไปเลย นับจากวันนี้ครูไม่ต้องกินข้าวกินน้ำจนกว่าครูจะบอกข้อสอบพวกหนู ไม่ ครูไม่บอก <coughs> น้ำ ขอน้ำหน่อยได้ไหม ครูคอแห้งมากเลย ครูคะพวกหนูขอร้องแหละ บอกข้อสอบพวกหนูมาเถอะ พวกหนูจะได้ไปปล่อยครูไป ไม่ ครูไม่บอก ต่อให้ครูต้องตาย ครูก็ไม่บอก การบอกข้อสอบเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง มันผิดจรรยาบรรณของความเป็นครู ครูจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด <coughs> ครูดูแย่มากเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ถ้าครูตายนะ พวกเราหมดอนาคตกันแน่ ฉันเห็นด้วย งั้นพวกเราปล่อยครูไปกัน ถ้าเราปล่อยครูไปแล้วครูไปฟ้องคนอื่นล่ะ พวกเราซวยเลยนะ ครูจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครทั้งนั้น เพราะครูเป็นครูไง ครูไม่มีวันทำลายอนาคตของนักเรียนหรอก งั้นปล่อยก็ได้ ว่าแต่ครูจะไม่เอาเรื่องพวกหนูจริงๆใช่ไหมคะ จริงสิ งั้นพวกเธอก็ปล่อยครูไปได้แล้ว